สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ eSport Update นะครับผมไม่ต้องแปลกใจกันครับว่าทำไมผมอยู่ดีมาทำ eSport นะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้ครับผมไปสมัครงานครับบริษัทที่เกี่ยวกับการจัดการแข่งขัน eSport นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้รับการบรรจุแล้วครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยมีความรู้เล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับพวก eSport แล้วก็วงการเกมนะฮะซึ่งก็จะมีน้องๆในบริษัทเนี่ยมาคอยช่วยผมด้วยอย่างไรก็ตามผมยังไม่ขอเปิดเผยชื่อน้องๆก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวที่ทำงานจะมีปัญหาเอาแต่ว่าอย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าเดี๋ยวน้องโชเนี่ยจะต้องได้มาไหนบอกจะไม่บอกชื่อนั่นแหละครับน้องโชนะฮะเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยจะต้องได้มาอยู่กับผมอย่างแน่นอนครับมาพูดคุยกันเรื่องของ e-sport นั่นเองครับและสำหรับข่าวแรกนะครับที่เราจะพูดกันเลยก็คือเรื่องของ Power Ranger นั่นเองครับสำหรับเรื่องของ Power Ranger นะครับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีบางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ต้องบอกเลยนะครับว่า Power Ranger เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยมันโคตรดังเลยครับท่านผู้ชมครับมันคือขบวนการเซนไตห้าสีนะครับที่คอยผดุงความยุติธรรมนะครับที่แบบดังมากๆของญี่ปุ่นนะครับจนถึงขั้นที่แบบว่าชาวอเมริกานะครับถึงต้องซื้อลิขสิทธิ์เนี่ยไปทำเองเป็นของเวอร์ชั่นของฝรั่งเลยทีเดียวและภาพที่ผมจำได้ตอนเด็กเลยนะครับคือเป็นกระบวนการห้าสีเพื่อผดุงความยุติธรรมต้องสามัคคีกันถูกไหมแต่แม่งเด็กแถวบ้านคือต่อยกันเพื่อแย่งเป็นสีแดง เฮ้ยโจ้เราขอเป็นสีแดงได้เปล่าไม่หรอกกำพลเธอเป็นคนไม่ดีเธอวันนั้นเราเห็นเธอขโมยเงินน่ะเฮ้ยโจ้อย่าพูดอย่างนั้นดีเราบอกแล้วไงถึงแม้ว่าเราจะขโมยเงินน่ะเราก็ขโมยเงินแม่เราเราไม่ได้ไปขโมยคนอื่นๆเห็นไหมเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนอกจากแม่เรา นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับเราก็จะเห็นเด็กในสมัยก่อนนะครับแย่งกันเพื่อที่จะเป็นสีแดงเพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่เรื่องนั้นเราจะไปสนใจเลยดีกว่าครับผมปูมาเพื่อจะเล่นมุกโง่ๆเมื่อกี้เท่านั้นเองอย่างไรก็แล้วแต่ครับณปัจจุบันครับมันมีเกมที่ชื่อว่า Power Ranger Battle for Grid อยู่นะครับอารมณ์เหมือนคล้ายๆพวกแบบ Tekken พวกอะไรแบบนี้นะครับและถึงแม้ว่าตัวเกมจะออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับแต่ว่าตัวเกมเองก็จะมี ดี แอล ซี หรือว่าเนื้อหาที่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับสำหรับคนที่งงว่า ดี แอล ซี คืออะไรคือมันย่อมาจากคำว่า Downloadable Content ก็คือแบบว่าเป็นแบบเนื้อหาเสริมเนื้อหาหลักใหม่ๆเข้ามานะครับก็คือเหมือนคล้ายๆอัป patch ใหม่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง ดี แอล ซี ใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหน้านี้ ตัวเกมนะครับเอาชุนลีครับแล้วก็ริวนะครับจากเกม Street Fighter เนี่ยเข้ามาผสมด้วยซึ่งรูปร่างหน้าตาของตัวละครเนี่ยโอ้โหก็ไม่ต้องพูดถึงเลยครับเห็นแค่ชุดเนี่ยก็รู้เลยครับว่าใครคือแบบแบบอ้า อ่าไม่ต้องมาหลอกกูนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับไอ้ข่าวนี้จริงๆไม่ได้มีสาระอะไรมากครับแต่ผมเนี่ยอยากจะพูดถึงคนที่อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปที่เป็นแฟนเกมนะครับแล้วก็เป็นแฟนซีรีส์ Power Ranger นะครับอย่างพวกเรานะฮะว่าเอ้ยเกมเนี่ยแบบนี้มันมีอยู่นะแล้วก็มันสามารถเล่นออนไลน์ พี วี พี กันได้ด้วยครับเผื่อใครที่จะต้องการแบบว่าย้อนระลึกความหลังอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตัวเกมนะครับตัว ดี แอล ซี แบบทั้งหมดซื้อแบบว่าครบครบแพ็คหมดเลยนะประมาณแค่สามร้อยบาทเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมครับและถ้าหากว่าใครสนใจนะครับก็ไปซื้ออยู่ในใน Steam นี่กูอ่านข่าวหรือกูโปรโมทเกมมะเนี่ยไอ้ห่า ข่าวต่อมานะครับก็คือเรื่องของค่าย Riot นั่นเองครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าค่าย Riot คืออะไรเขาคือค่ายเกมครับที่สร้างเกมที่มีชื่อเสียงเยอะแยะมากมายนะครับยกตัวอย่างที่เห็นชัดๆเลยนั่นก็คือเกม LOL หรือว่า League of Legends นั่นเองครับในเวอร์ชัน พี ซี แล้วก็ยังมีเกม LOL Wild Rift นะครับซึ่งเป็นเกม LOL นั่นแหละที่เป็นเวอร์ชันของมือถือนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งเกมนะครับที่ค่อนข้างดังมากๆในช่วงนี้ก็คือ Valorant นั่นเองนะครับสามเกมที่ผมพูดมานะครับเป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีเกมอื่นๆประเภทอื่นๆมากมายเลยครับให้เลือกเล่นของ Riot นะครับแต่ว่าเฉพาะในวงการเกมดูเหมือนจะไม่พอซะแล้วครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าทาง Riot เนี่ยเขาได้เพิ่มขยายสาขาครับนอกจากเกมแล้วเนี่ยต่อไปนะครับจะไปทำเพลงแล้วก็จะไปสร้างหนังอีกด้วยโดยจุดเริ่มต้นนี่มันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ครับท่านผู้ชมครับในตอนนั้น Riot จัดการแข่งขัน LOL ชิงแชมป์โลกครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็ต้องแบบว่ามีธีมเพลงของการแข่งขันถูกไหมพวกเขาก็เลยทำเพลงที่ชื่อว่า Pop Slash Star มานะครับคือภาพ เอ็ม วี เนี่ยก็เป็นตัวละครที่อยู่ในเกม LOL นั่นแหละก็แบบโอ้โหเป็นแบบสไตล์ K-pop เต้น bounce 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 สไตล์แบบว่า Blackpink อะตุ๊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 กูจะเต้นแบบนี้ให้มันเสียเวลาคนดูทำไมวะนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับกลายเป็นว่ายอดวิวมันเยอะเว้ยคนดูนะตอนนี้เนี่ยรวมไปแล้วกว่า สี่ร้อยสามสิบ ล้านวิวนี่ยังไม่นับรวมช่องทางอื่นๆนะงานนี้เนี่ยเขาก็เลยมองว่าโอ้โหทำไมคนดูมันเยอะจังวะมันน่าจะได้ผลนะทีนี้เขาก็เลยลองมีเพลงใหม่มาเรื่อยๆครับปล่อยเพลงมานู่นนี่นั่นเอ้าคนก็ยังดูเยอะอีกทีนี้ครับแฟนคลับพวกคนที่เราเล่นเกมเนี่ยเขาก็เลยมาแซว Riot เขาว่าจริงๆแล้ว Riot เนี่ยมันไม่ใช่ค่ายเกมเว้ยแต่มันคือค่ายเพลงต่างหากเพราะว่ามันออกเพลงมาโคตรบ่อยๆก็ออกเกมอีกอย่างไรก็แล้วแต่ครับท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้เป็นแค่คำแซวนะแต่พอมาปีนี้ครับท่านผู้ชมครับดูเหมือนว่าคำแซวมันจะเป็นเรื่องจริงเพราะตอนนี้ดูเหมือนทาง Riot จะเล่นใหญ่กว่าเดิมครับโดยพวกเขานะครับตอนนี้นะฮะเปิดรับสมัครสองตำแหน่งครับนั่นก็คือตำแหน่งเดี๋ยวผมขออ่านชื่อนะ Global Head of Live Action Film และ Global Head of Live Action ที วี ซึ่งไอ้สองตำแหน่งนี้นะมันคืออะไรมันคือคนมาสร้างหนังครับท่านผู้ชมครับนั่นหมายความว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นตัวละครไม่ว่าจะเป็นทั้งเกม Valorant หรือว่าเกม LOL นะครับได้ถูกสร้างมาเป็นหนังหรือว่าเป็นซีรีส์ให้เราได้ดูกันนะครับแต่ว่าพอดูชื่อเห็นไหม Head of Live Action ที วี เดี๋ยวขอคิดมุกก่อนมันหมายความว่าเราอาจจะได้เห็นเวอร์ชั่นคนแสดงครับแบบเราอาจจะได้เห็นนักคอมแสดงเป็นมาสเตอร์ยีอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่แน่นะมึงสำหรับการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของ Riot นะครับเชื่อว่ามันมีผลอย่างมากกับการสร้างแบรนด์ครับเพราะว่าถ้าหากว่าตัวละครเนี่ยมี story มากขึ้นมีตัวหนังนะครับรวมไปถึงมีเพลงด้วยเนี่ยจะทำให้ผู้เล่นนะครับที่เล่นเกมเนี่ยอินกับตัวละครนั้นมากขึ้นครับซึ่งพอคนเล่นอินมากขึ้นมันหมายความว่าไงมันหมายความว่ามึงก็จะซื้อ skin มันมากขึ้นไงแพงเท่าไหร่ก็ยอมพันแปดใช่ไหมปึ้มเรียบร้อยไปเลยจ้าข้าวไม่ต้องแดกใช้ skin อย่างเดียวและแผนการตลาดแบบนี้นะครับไม่ใช่เพียงแค่ Riot เท่านั้นนะครับที่ทำอยู่เจ้าเดียวนะครับเพราะว่าวาวนะครับผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เกม Dota ทู เองก็เริ่มทำแล้วเหมือนกันครับอย่างที่เราเห็นที่พวกเขาไปจับมือกับทางด้านของ Netflix นะครับที่ทำซีรีส์แอนิเมชันขึ้นมานะครับที่ชื่อว่า Dota โดยภาคแรกที่เราเห็นกันนี้ก็คือภาค Blood Dragon นั่นเองครับซึ่งเป็นเรื่องราวของ Dragon Knight นะครับคือหนึ่งในตัวละครในเกม Dota แล้วสถิติที่ออกมาครับหลังจากที่ซีรีส์นี้ออกมานะครับผู้เล่นเนี่ยมีจำนวนในการเล่น Dragon Knight เพิ่มขึ้นถึง ยี่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับรวมไปถึงมิลาน่าที่เป็นตัวละครที่อยู่ในซีรีส์เนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นด้วยครับนั่นหมายความว่าไอการที่มีสื่อแบบนี้เนี่ยมันมีผลต่อการเล่นเกมจริงๆและถ้าถามว่ามันคุ้มไหมกับการที่ต้องมาสร้างหนังสร้างเพลงเพื่อมาส่งเสริมเกมแบบนี้ต้องบอกเลยครับว่าคุ้มมากๆครับเพราะหากย้อนกลับไปดูเรื่องของสถิติเม็ดเงินนะครับในวงการความบันเทิงนะครับเกมครับคือวงการที่สามารถทำรายได้มากที่สุดครับแถมยังมากกว่าหนังและก็เพลงรวมกันซะอีกครับอันนี้เฉพาะในปี สองพันสิบหก นะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็ยังมาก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 ขึ้นเรื่อยๆครับนั่นหมายความว่าเทรนด์ในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังหรือว่าเพลงเนี่ยต่อไปครับมันจะต้องมาหนุนแล้วก็มาเกื้อกูลเกมหรือแม้แต่มีเกมเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองครับทีนี้เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็น Valve หรือว่า Riot นะครับที่จะกลายเป็นอันดับหนึ่งนะครับที่จะได้ตัวสีแดงเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าจะได้เป็นอันดับหนึ่งของวงการ entertainment และเกมนะฮะ โอ้ยการได้ตดนี่มันดีพูดถึงเกม Dota แล้วจะไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้ครับกับช่วงนี้ที่ร้อนแรงมากๆนั่นคือ ana และทันแฟมผู้เล่นระดับตำนานอันนี้จะเรียกว่าตำนานได้ไหมวะ ana ครับผู้เล่น carry ระดับแชมป์ ที ไอ สองสมัยนะครับกับหวนคืนสู่ทีม OG หลังจากที่หายไปนานเป็นปีครับโดยการกลับมาครั้งนี้นะครับก็กลับมาในอีรอบเดิมเลยครับนั่นก็คือ OG เหมือนใกล้จะแพ้แล้วก็กลับมาช่วยทีมให้ทีมเข้า ที ไอ ได้อันนี้ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบแปด เลยครับก็คือ ที ไอ แปด นั่นเองครับโดยในตอนนั้นนะครับทีม OG ก็กระท่อนกระแท่นก็ตอนนั้นอ่าใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูสกู๊ปของผมได้นะครับก็คืออ่ามันชื่อมันชื่อสกู๊ปอะไรนะ อ่ะใครรู้ใครจำได้ช่วยคอมเมนต์ทีนะครับโดยในปีแรกนะครับ ana สามารถช่วยทีม OG เอาชนะ พี เอส จี แอล จี ดี ไปได้ครับแล้วก็คว้าแชมป์ ที ไอ แปด ไปแล้วทีนี้ครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนว่าประกาศขอหยุดพักเพื่อแบบว่าไปทำตามความฝันอยากเป็นเชฟอยากไปเป็นเหมือนกอร์ดอนแรมซี่ทีนี้พอในปี สองพันสิบเก้า ครับพอ ana ไม่อยู่แล้วเนี่ยทีม OG ก็ตกต่ำไปแล้วครับกระท่อนกระแท่นนู่นนี่มันจะได้เข้า ที ไอ ไหมคืออย่างนี้ผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะคือการแข่งขัน ที ไอ คือการแข่งขัน Dota ทู ชิงแชมป์โลกถูกไหมแล้วก่อนที่จะไปแข่ง ที ไอ ได้เนี่ยเหมือนกับว่า ranking หรือว่าคะแนนของคุณเนี่ยมันต้องถึงเหมือนกับว่าเวลาคุณตายแล้วคุณจะได้ขึ้นสวรรค์หรือจะตกนรกอ่ะคือมึงต้องมีความดีมากพออ่ะมึงถึงจะขึ้นสวรรค์ได้ถึงแม้ว่าความดีของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันก็ตามถ้าโนเทลเนี่ยกินเหล้าสูบบุหรี่นะไม่ดีไม่น่าได้ขึ้นสวรรค์เอ้าโนเทลใส่เสื้อเหลืองแล้วถือว่าเป็นคนดีกันแล้วกัน นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับในตอนแรกเนี่ย OG ดูเหมือนจะไม่ได้เข้าการแข่งขัน ที ไอ เก้า ครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยในช่วงหลังๆในการเก็บคะแนนนะครับก็ได้ ana กลับมาช่วยทีมอีกครั้งแล้วก็สามารถเก็บคะแนนเพียงพอที่จะเข้าการแข่งขัน ที ไอ ได้ซึ่งตอนแรกทุกคนก็มองว่าโอ้ยเข้ามาแบบนี้เนี่ยไม่น่ารอดหรอกดูแล้วเนี่ยน่าจะตกประมาณรอบสองรอบสามมากกว่าแต่เอาไปเอามาครับท่านผู้ชมครับ ana โชว์ความเทพเว้ยเล่น ไอ โอ Carry ครับ
Even Infamous isn't wearing that. They like carried through the thing.
Whoa, what the?
What the hell's going on?
What is happening? Is this a carry axe?
โดยอันนี้ผมอธิบายให้ฟังอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะ คือปกติแล้วเนี่ย ana เล่น carry ใช่ไหมมันก็ต้องเล่นตัว damage ตัวโหดๆใช่ไหมแต่มันเล่น ไอ โอ เว้ยซึ่ง ไอ โอ เนี่ยมันเป็นตัว support อารมณ์เหมือนประมาณว่าเป็นเสี่ยวเออร์ในโรงเตี๊ยมแหละเอาง่ายๆว่าเป็นตัวลูกกระจอกกระตีใครก็ไม่สู้หรอกเอาไว้เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่าอย่างเดียว feel แบบวันนี้เอาอะไรดีครับนายท่าน แต่เหมือนกับว่ามาเวอร์ชันนี้เว้ยเซียวเออร์แม่งเสือกจับดาบเสือกเก่งเฉยต่อยหน้าหงไฟหงแม่งหน้าคว่ำไปหมดเลยครับแล้วก็พาทีม OG นะครับสามารถเอาชนะทีม Liquid หรือว่าทีม Nigma ณปัจจุบันนะครับด้วยการชนะถึง สามต่อ หนึ่ง เกมผมจำได้ติดตาเลยครับเพราะว่าในเกมนั้นผมพากย์ด้วย และการเล่นที่กวนตีนมากๆแล้วก็ฉีกแหวกแนวแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ทุกคนนะครับที่เล่น Dota โดยเฉพาะในเซิร์ฟเอเชียนะครับหันมาเล่น ไอ โอ Carry กันหมดเลยครับจนตัวเกมเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนแปลงเลยครับว่าแบบ ไอ โอ มาเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ มึงต้องเป็น support มึงมาเล่น carry อย่างนี้ไม่ได้ ตรงนี้นี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นว่า ana เนี่ยคือ carry ระดับตำนานจริงๆครับที่แบบว่าเล่นจนแบบว่าเกมแม่งต้องเปลี่ยน patch อะมึง และสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่คว้าแชมป์ ที ไอ สอง สมัยซึ่งเป็นการคว้าแชมป์ ที ไอ สอง สมัยครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกเลยนะครับ ana ครับก็กลับไปแบบว่า retire อีกแล้ว ไอ้ห่ามึงว่าแข่ง ที ไอ เป็นงานพาร์ทไทม์ใช่ไหมเนี่ย แล้วทีนี้ครับพอ ana กลับมาอีกครั้งเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าโอเคเรื่องจริงแล้วแหละมึงทำงานรับ job พาร์ทไทม์จริงๆแล้วแหละมึงมาเอาตังค์ไอสัตว์มึงไม่ได้ชอบเล่น Dota หรอก แล้วก่อนที่ ana จะกลับมานะครับก็ดูเหมือนว่าแฟนๆตัวยงของทีมเขาเนี่ยจะรู้กันพอสมควรครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับไอมีข่าวมาว่า MidOne แอ carry คนก่อนของ OG นะครับแบบจะได้ออกไป แล้วทีนี้มันก็มีเหมือนกับว่า ไอ ดี ลับ ไอ ดี นึงที่มาเล่นแล้วก็เขาก็ดูวิธีการเล่นแล้วก็การวาง item เนี่ยมันเหมือนกับ ana เลยเขาก็เลยสงสัยกันว่าเฮ้ยนี่มันใช่ ana จริงเปล่าวะดูทรงแล้วแม่งน่าจะใช่ ana แน่ๆเลยอะแล้วพอวันที่ สิบเอ็ด เมษายนครับพอ OG เปิดตัว carry คนใหม่เท่านั้นแหละโอ้โหแฟนคลับทุกคนก็แบบว่าอ่าอ่าอ่ากูรู้นะว่าเป็น ana นั่นแหละครับเป็นแบบที่แฟนคลับทุกคนคิดไว้จริงๆครับเป็น ana ครับที่เข้ามาครับแหมถ้าซื้อหวยนะมึงเอ้ยเสียดายเลยกูโดนแดกตลอดเลยสำหรับการกลับมาครั้งนี้ของ ana นะครับเจ้าตัวก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับประมาณว่าสาเหตุที่เขาเนี่ยต้องแบบว่าเล่นแล้วก็หยุดพักเล่นแล้วก็หยุดพักแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ชอบการแข่งขัน Dota แบบยาวๆนานๆติดๆกันเพราะว่ามันรู้สึกแบบเหนื่อยมากๆเขาก็เลยอยากจะขอหยุดพักแล้วเวลาทุกครั้งที่เขากลับมาเล่นใหม่มาแข่งใหม่แบบนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องตื่นเต้นเยอะแยะมากมายเลยครับมันก็รู้สึกว่าสนุกดี ซึ่งพอ ana พูดแบบนี้นะครับแฟนคลับทุกคนก็เลยบอกว่าโอเคกูเชื่อมึงแล้วว่ามึงเป็น ที ไอ Part Time Job